โรตีครูนุสราเป็นร้านโรตีสายไหมที่มีความอร่อยและได้รับมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดอยุธยาเป็นร้านแรก เปิดจำหน่ายมาตั้งแต่พุทธศักราช 2551 โดยรับมาตรฐานตามกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดในด้านความสะอาด การใช้อุปกรณ์ในการประกอบอาหารอย่างมีมาตรฐาน นอกจากนี้โรตีสายไหมครูนุสรายังมีเอกลักษณ์ความโดดเด่นในความนุ่มของแป้งที่เรียกได้ว่าไม่แพ้โรตีสายไหมเจ้าไหนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยทีเดียว โดยภูมิความรู้ด้านการทำขนมแต่เดิมที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นทำให้โรตีสายไหมครูนุสราเป็นโรตีสายไหมอีกเจ้า ที่หากคุณได้ลิ้มลองจะไม่มีวันลืม และตราตรึงในรสชาติอย่างไม่ผิดหวังสำหรับโรตีสายไหมร้านครูนุสราจะมีทั้งหมด 6 ไซส์หลักๆ ได้แก่โรตีสายไหมชุดเล็กราคา 35 บาท โรตีสายไหมชุดครึ่งกิโลกรัมราคา 50 บาท โรตีสายไหมชุดกลางราคา 60 บาท โรตีสายไหมชุดใหญ่ 1 กิโลกรัมราคา 100 บาท โรตีสายไหมชุดพิเศษราคา 120 บาท และโรตีสายไหมชุดจัมโบ้ราคา 300 บาท อายุการเก็บรักษาโรตีสายไหมนั้น แป้งของโรตีสายไหมครูนุสราจะอยู่ได้ทั้งหมด 24 ชั่วโมง เส้นสายไหมจะอยู่ได้ทั้งหมด 1 อาทิตย์ สำหรับเวลาเปิดปิดนั้น ร้านโรตีสายไหมครูนุสราจะเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกา สำหรับช่องทางการติดต่อนั้นจะติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage โรตีสายไหมครูนุสรา เบอร์โทร 0899679340 สำหรับการจำหน่ายหน้าร้านนั้น แนะนำให้มาวันธรรมดาเนื่องจากวันเสาร์อาทิตย์อาจจะต้องเข้าคิวรอ